มาลองปั่นส้มจี๊ดกันค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมต้นส้มจี๊ดข้างบ้านที่ฉันปลูกเองนะคะ แล้วดูพวกลูกนะคะคุณผู้ชมโอ้โหเก็บได้เป็นไร่เป็นสวนแล้วบ้างนะปล่อยทิ้งไปก็เสียดายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ มาปั่นส้มจี๊ดกินกันค่ะ อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมดิฉันใช้แรงงานแม่นะคะ ตามเคยผมเมื่อกี้ก้มลงไปเก็บแล้วครับผมเกี่ยวทั่วลาวเลย <laughs> หลังจากที่เราเก็บมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเอาที่ลูกมันกำลังพอดีนะกำลังกินนะคะนี่ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสักนิดค่ะ กรุบกรุบกรุบพอกรุบกรุบ ปอกเสร็จแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมใครว่างหน่อยแนะนำให้เอาเม็ดออกนะคะเพราะส้มจี๊ดนางเม็ดเยอะแต่ส่วนตัวฉันเลยฉันรีบค่ะเพราะฉะนั้นปั่นทั้งเม็ดเลยนะคะใส่เกลือตัดรสสักนิดนึงแล้วไปปั่นได้เลย โอ้คุณผู้ชมดูสิปั่นอยู่นะคะเสร็จแล้วก็เทใส่แก้วค่ะ ราคาน่ะนี่คุณผู้ชมซุปเสร็จแล้วค่ะส้มจี๊ดปั่นมาลองชิมกันค่ะ